อันสีขาวมีไหมน้อง มีครับพี่วันนี้ได้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยต้องขอบอกก่อนว่าที่ปฏิพัทธ์ออโต้น่าจะเป็นศูนย์รวมรถตู้คอมมูเตอร์ที่เยอะที่สุดในย่านหนองจอกตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ สีขาวคันนี้อันได้มาเป็นในปี ยี่สิบ ตัวเกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวในส่วนตัวภายในเนี่ยเราต้องไปพิจารณาดูพร้อมกันอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ด้านหน้าไม่มีอะไรมากนะครับ รถจะเป็นในสไตล์แบบเดิมๆเลย อาจจะมีการปรับแต่งก็คือในตำแหน่งด้านในอย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะเป็นรถที่ใช้งานในองค์กรภาครัฐ เพราะนั้นอย่างตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีการ maintenance แล้วก็การ service ดูแลรักษาตามระยะครบถ้วน แล้วสามารถตรวจสอบประวัติเช็คศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ เครื่องยนต์เนี่ยเป็นอะไรที่ต้องมีการดูแบบหนักหน่อยนะครับ เพราะว่าสำหรับอย่างตรงนี้คือเครื่องมันดูง่าย ในกรณีที่เครื่องมันย้ายจากใต้เบาะมาอยู่ในตำแหน่งตอนหน้า มันก็จะมีในสองส่วนสำคัญนั่นคือเครื่องและตัวโครงสร้างตัวรถนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นดีเซลเดิมๆในส่วนของสำหรับน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนใหม่ให้อีกรอบนึง แล้วก็จะมีการเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องด้วย แต่ด้วยของเดิมเนี่ยเขาน่าจะเปลี่ยนมาแล้วไม่นานมากจากนี้ เท่านั้นได้มีการดูนะ แล้วก็ตัวกรองอากาศนี้น่าจะเปลี่ยนมาตอนประมาณสัก เจ็ดหมื่น โลนะครับ ตรงนี้เนี่ยโครงสร้างคือเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีขยับขันไขแกะออกมาทำสีแม้แต่ตัวเดียว ทุกๆอย่างเนี่ยมันจะ เป็นความคุ้มค่าที่เราสามารถ ประหยัดจากการซื้อรถมือหนึ่งไปได้เยอะนะครับ เพราะนั้นอย่างตรงนี้เนี่ยมั่นใจได้เลยว่ามันอาจจะไม่ใช่ในนามของบุคคลในการซื้อ แต่มันเป็นในนามองค์กรส่วนมากจะเป็นในลักษณะแบบนี้ แต่ในเรื่องตัวการดูแลในเรื่องตัวการอ่า maintenance อย่างที่ได้มีการเกริ่นไป มันเป็นอะไรที่ดีกว่าในรถส่วนบุคคลจะทำกัน เพราะอย่างตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างเราดูใน step สัญญาเช่าเนี่ยนะครับ ผู้เช่าไม่นำรถเข้าไป ให้บริการมือหนึ่งหรือศูนย์จะมีในส่วนของค่าความเสียหายและค่าปรับ อันเคยเห็นประโยคนี้อยู่สักที่หนึ่งนะครับ เพราะนั้นอันนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างเราพูดไปแค่ในภาษาอย่างเดียวมันอาจจะทำให้คนซื้อไม่มั่นใจก็อย่างที่ได้มีการเรียนให้ทราบ ตรวจสอบประวัติเช็คศูนย์ตัวรถได้หมดทุกคัน ส่วนตัวล้อเนี่ยเซตนี้จะไม่ได้มาเป็นล้อแม็ก จะเป็นตัวล้อกระทะ แต่ยางเนี่ยดีเป็นยาง Bridgestone มาให้เลยนะครับ ตรงนี้ตัวยางถ้าเกิดปีเนี่ยจะเป็นตัวปี สอง พันยี่สิบเอ็ด นะฮะของยี่ห้อ Bridgestone ทั้งสี่เส้นนะครับส่วนในตำแหน่งไฟเลี้ยวทุกอย่างยังเป็นในเหมือนกับตัวก่อนหน้านี้คราวนี้เดี๋ยวให้ดูในตำแหน่งฝั่งด้านหน้าตรงนี้กันนิดนึงครับสำหรับสีขาวเนี่ยมันก็จะเป็นอีกสีหนึ่งที่ส่วนใหญ่นิยมใช้ในส่วนครอบครัวด้วยก็มีนะอันนี้ก็คือตัวรอยตะเข็บด้านข้างเม็ดองเม็ดอาร์คทุกจุดเดิมหมดไม่มีบิดเบี้ยวผิดเพี้ยนหรือผิดรูปไปจากตัวเม็ดอื่นนะครับแล้วก็พวกยางขอบประตูก็จะเป็นของเดิมติดมาให้กับตัวรถเลยไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีซีดนะฮะส่วนในตำแหน่งตอนหน้าเนี่ยเดี๋ยวนี้จะพามาดูอีกทีนึงเพราะว่าเขาจะมีการเปลี่ยนในตำแหน่งตัวเครื่องเล่มมาด้วยคราวนี้เดี๋ยวเราดูไฮไลท์ตรงนี้ครับ สำหรับภายในคันนี้จะมีการทำตัวเบาะมาแบบอย่างดีมากอันใช้คำว่าอย่างดีมากนะเพราะว่าถ้าเกิดอย่างในตำแหน่งตอนหน้าเนี่ยมันจะมีการแบ่งมาเลยว่าเป็นแค่สอง ถ้าเกิดนับทั้งหมดเนี่ยข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยจะสี่ตอนที่สองเนี่ยจะสามแล้วตอนแรกเนี่ยจะสองนะครับแล้วก็จะมีการติดตั้งจอกลางมาให้ตัวนี้น่าจะประมาณสิบนิ้วมันจะเป็นตัวจอที่ซิงก์กับจอ Android ด้านหน้า นะครับก็คือด้านหน้าเปิดอะไรในตำแหน่งจอกลางตรงนี้ก็จะขึ้นแสดงแบบนี้เหมือนกันทั้งหมดแล้วก็จะมีการทำเชลฟ์เคาน์เตอร์กลางปลั๊กเสียบไฟบ้านนะครับในตำแหน่งฝั่งด้านขวามือแล้วก็ตัวพรมจะเป็นตัวพรมกระดุมรอบคันแบบนี้เลยนะครับส่วนในเรื่องตัว วี ไอ พี อะไรเงี้ยเขายังไม่ได้มีการทำเพิ่มมาแต่ถ้าเกิดยังเอาแบบปรับพื้นฐานมาโดยแบบเบื้องต้นเนี่ยพวกตัวบงตัวเบาะอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคมากแล้วนะครับเพราะว่าอย่างแบบนี้คือเราไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมคราวนี้เดี๋ยวให้ดูในตำแหน่งตอนหลังตรงนี้กันสักนิดหนึ่งฮะพี่ๆครับ ในตอนสุดท้ายเนี่ยบอกเมื่อสักครู่นี้มันจะเป็นแบบสี่ก็คือจะเป็นในลักษณะการยึดติดกับตัวพื้นรถนะครับผมกระดุมเนี่ยคือมันจะเป็นการต่อแบบต่อกันนะครับประมาณสักสามส่วนสี่ส่วนคือมันไม่ได้มีในลักษณะแบบเป็นพื้นเดียวทั้งหมดนะฮะมันจะเป็นการแบบต่อกันนะครับแล้วก็ในตำแหน่งด้านบนสังเกตเห็นอะไรอย่างก็คือจะเป็นเหมือนพวกแบบราวไว้แขวนของนะอันนี้น่าจะใช่ นะครับเป็นราวเหมือนแบบไว้แขวนเสื้อผ้าแขวนของหรืออาจจะแขวนอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็พวกบนเพดานอะไรเงี้ยเขาก็จะมีการตกแต่งมาเพิ่มเติมให้มันเป็นสีเบรดโทนเดียวกับตัวรถนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติในกรณี อย่างสีขาวตัวนี้นะฮะพี่ๆครับ
ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย
ถ้าเกิดเราไม่ได้มีความคาดหวังไว้ต้องการเป็นแบบ วี ไอ พี เนี่ยอันแนะนำแบบนี้ ใส่ไอ้นี่สักตัวหนึ่งอะจบเลย Air Microbus นะครับถ้าเกิดอยากออกตัวนี้แล้วบอกกันว่าอันพี่อยากได้ Air Microbus ด้วยตรงนี้มันจะมีการเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะฮะเพราะนั้นเดี๋ยวไงเรามาคุยรายละเอียดกันหลังไมค์ได้แต่โดยเบื้องต้นต้องดูก่อนว่าชอบไม่ชอบถ้าเกิดสีขาวเราหาอยู่ตอนนี้แล้วรถมือหนึ่งมันไม่มีมือสองตอนนี้อันพร้อมเสิร์ฟให้ถึงหน้าบ้านเดี๋ยวต่อไปเราเข้าไปดูด้านในกันบ้างไปกันเลยครับ
ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
อ๋อ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวด้านหน้ากันบ้างนะครับ มันก็จะเหมือนกับคอมพิวเตอร์ทั่วไปที่เราได้มีการรีวิวมาก่อนหน้านี้นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเขาจะมีการเปลี่ยนใส่มาเป็นตัวจอ Android อันนี้เนี่ยมันก็จะมีการใส่ตัวระบบนำทางมาให้ แล้วก็เราสามารถปล่อยสัญญาณ Hotspot เข้าสู่ตัวจอ Android ตรงนี้ได้เลยนะครับบลูทงบลูทูธอะไรแบบนี้คือได้หมด แล้วก็พวกแอร์ก็จะเป็นแบบระบบ manual หมดนะครับ เปิดแอร์ตอนหลังก็อยู่ด้านใต้ เปิดแอร์ตอนหน้าก็อยู่ด้านบน อันนี้ก็ปรับอุณหภูมิตัวแอร์ ส่วนตัวเกียร์เนี่ย มันจะเป็นออโต้แบบ หก speed นะฮะ มีโหมด shift up shift down มาให้ ส่วนกุญแจนี้ก็จะเป็นแบบรีโมทนะครับ กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า พวกม่านบังแดดอะไรพวกนี้ ครบทุกตำแหน่งเลยนะ มีมาให้ทั้งหมดนะครับ คือโดยรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับ เลขไมล์คันนี้มันแสนสี่นะครับแต่ถ้าเกิดเราดูกับสภาพทั้งด้านนอกด้านในประกอบกันไปด้วยที่เราไล่กันดูมาเนี่ยทั้งเดือนของมิถุนาเนี่ยหลายคนก็อาจจะถามว่าสีขาวมีไหมสีขาวมีไหมก็วันนี้อันบอกเลยว่ามีแล้วครับพี่แล้วก็มันจะได้มาเป็นในสภาพที่แบบดีและสวยถึงขนาดนี้มีการ service ศูนย์ดูแลรักษาอย่างดีทุกระยะอันนี้แหละครับคือมันเป็นข้อดีแต่ถ้าเกิดอย่างเราลงนับเนี่ยรถอายุห้าปีไม่แสนสี่ถือว่ามันไม่เยอะนะ อันนี้ก็คือจะเป็นรถในหน่วยงานรัฐนี่แหละนะครับ ส่วนสำหรับด้านนอกด้านในเราดูกันมาแล้วเดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับกันนี้อีกทีหนึ่ง
ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย
ก็จะเป็นหน้ายาวสีขาวออโต้อีกคันหนึ่งนะครับสำหรับรถ Commuter คันนี้อันขอนำเสนอในราคาเพียงแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทครับพี่ๆครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทได้รถแบบครบได้รถแบบจบได้รถแบบไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมแต่ถ้าเกิดอยากจะเติมแต่งเล็กน้อยอะไรแบบนี้ก็เดี๋ยวมาคุยกันหลังไมค์ตรงนี้เดี๋ยวจัดการรายละเอียดนะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆนานาทุกอย่างให้หลายคนถามว่าออก Commuter เนี่ยป้ายเหลืองจัดได้ไหมป้ายเหลืองจัดได้แล้วก็สำหรับการออกรถเนี่ย Commuter ควรเตรียมเงินไว้กี่บาทอันแนะนำแบบนี้สักประมาณ ห้าหมื่น นะกำลังสวยมันอาจจะมีบวกมันอาจจะมีลบก็อยู่ในเรทประมาณนี้เลยเริ่มต้น ห้าหมื่น บาทนะครับถ้าเกิดสนใจรายละเอียดก็เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ add ไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้ติดต่อพวกเรามาได้เลยและเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ